ครับช่วงสุดท้ายของที่นี่ K-Station ในเย็นวันนี้แล้วครับ
ค่ะช่วงนี้เราไปติดตามบรรยากาศเมื่อวานนี้นะคะที่ประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกาได้เดินทางมาที่ไทยนะคะโดยสหรัฐอเมริกาได้ตระหนักถึงบทบาทของประเทศไทยในการเป็นศูนย์กลางสำหรับการเชื่อมโยงอาเซียนนะคะและสนับสนุนบทบาทที่สำคัญของไทยในการสร้างประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนพร้อมกับประกาศด้วยนะคะเรื่องของเจตนารมณ์ร่วมกันเรื่องของการผลักดัน TPP นั่นเองค่ะ การเดินทางมาเยือนไทยอย่างเป็นทางการของประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกานายบารักโอบามาระหว่างวันที่ 18-19 พฤศจิกายนได้มีการหารือทวิภาคีกับนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรนายกรัฐมนตรีหลังการหารือนะคะทั้งสองคนได้ เปิดแถลงการร่วมกันด้วยค่ะ โดยนางสาวยิ่งลักษณ์กล่าวค่ะว่าไทยได้ประกาศเจตนารมณ์ที่จะเข้าร่วมการเจรจาความตกลงหุ้นส่วนยุทธศาสตร์ทางเศรษฐกิจภาคพื้นเอเชียแปซิฟิกหรือ TPP ซึ่งเป็นแค่การเริ่มต้นแต่ต้องมีการหารือโดยละเอียดในประเทศเป็นไปตามรัฐธรรมนูญมาตรา 190 ต้องไปศึกษาผลกระทบถึงข้อดีและข้อเสียโดยละเอียดจะหารือกับทุกภาคส่วนก่อนที่จะดำเนินการใดๆเพื่อไม่ให้หลายฝ่ายกังวลใจค่ะ ส่วนทางด้านประธานาธิบดีบารักโอบามาก็ได้กล่าวนะคะว่าสหรัฐต้องการที่จะขยายความสัมพันธ์ทางการค้าและการลงทุนกับไทยโดยมีการตั้งสภาการลงทุนเพิ่มความร่วมมือระหว่างกันเหตุผลของการมาเยือนไทยนั้นก็เพื่อให้มั่นใจว่าจะมีกลไกสำคัญในภูมิภาคที่เปิดทางให้สหรัฐได้มีบทบาทร่วมในการคลี่คลายความตึงเครียดระหว่างความขัดแย้งต่างๆในภูมิภาคโดยไทยมีบทบาทสำคัญอย่างมากต่อการช่วยเหลือให้สหรัฐบรรลุผลสำเร็จผู้นำสหรัฐยังเปิดเผย 4 ประเด็นหลักที่หารือกับนางสาวยิ่งลักษณ์ด้วยนะคะนั่นก็คือประเด็นแรกความร่วมมือทางด้านความมั่นคงซึ่งครอบคลุมถึงการต่อต้านการก่อการร้ายความร่วมมือด้านการทหารโดยสหรัฐได้เรียกร้องให้ไทยมีบทบาทมากขึ้นในการรักษาความสงบและความสงบสุขทางทะเลในภูมิภาคเอเชียแปซิฟิกหรือว่าการหารือถัดมาก็คือการค้าและการลงทุนสหรัฐต้องการที่จะหาช่องทางทำธุรกิจกับไทยยกระดับการทำธุรกิจไปสู่ระดับภูมิภาคและระดับถัดไปก็คือการทำ TPP ประเด็นที่ 3 ก็คือเรื่องของประชาชนและเกียรติของคนรวมไปถึงคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นสำหรับประชาชนทั้งสองประเทศและประเด็นที่ 4 นะคะนั่นก็คือการปฏิรูประดับภูมิภาคนั่นเองค่ะ
ครับจากการหารือทวิภาคีของนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรและนายบารักโอบามานะครับมาดูนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรนายกรัฐมนตรีเข้าร่วมการประชุมสุดยอดอาเซียนญี่ปุ่นครับร่วมกับผู้นำจากประเทศอาเซียนและนายกรัฐมนตรีญี่ปุ่นเกี่ยวกับความร่วมมือการพัฒนาร่วมกันครับ วันนี้เวลา 9 นาฬิกานางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรนายกรัฐมนตรีเข้าร่วมการประชุมสุดยอดอาเซียนและญี่ปุ่นร่วมกับผู้นำจากประเทศอาเซียนและนายกรัฐมนตรีญี่ปุ่นเกี่ยวกับความร่วมมือและการพัฒนาร่วมกันโดยในที่ประชุมนายกรัฐมนตรีได้เสนอประเด็นความร่วมมือสำคัญสำหรับอาเซียนและญี่ปุ่นดังนี้นายกรัฐมนตรีขอให้อาเซียนและญี่ปุ่นให้ความสำคัญเป็นพิเศษต่อความร่วมมือด้านความเชื่อมโยงซึ่งอาเซียนกำลังเร่งพัฒนาการเชื่อมโยงทั้งในภูมิภาคและเชื่อมต่อไปยังกรอบอาเซียนบวก3ซึ่งถือเป็นหัวใจสำคัญของการรวมกลุ่มภูมิภาคที่ก่อให้เกิด พลวัตทางเศรษฐกิจของภูมิภาคในภาพรวม ทั้งนี้ญี่ปุ่นมีบทบาทสำคัญต่อการสนับสนุนการเชื่อมโยงดังกล่าวและในฐานะนักลงทุนสำคัญในภูมิภาคและมีบทบาทสำคัญในการดำเนินการตามแผนแม่บทการเชื่อมโยงอาเซียนด้วยเทคโนโลยีของญี่ปุ่นเงินทุนและประสบการณ์จะช่วยขับเคลื่อนโครงการสาธารณูปโภคต่างๆที่เชื่อมโยงอาเซียนรวมทั้งโครงการเสริมภายใต้กรอบความร่วมมือลุ่มน้ำโขงและอาเซียนไทยมีความพร้อมที่จะเป็นหุ้นส่วนการพัฒนากับญี่ปุ่นและพร้อมส่งเสริมเงินทุนเพื่อการพัฒนาจำนวน 77 ล้านเหรียญสหรัฐซึ่งมาตรการต่างๆนั้นรวมถึงการพัฒนาระบบภาษีตามเขตชายแดนซึ่งจะช่วยกระตุ้นกิจกรรมการค้าตามแนวชายแดนลดค่าใช้จ่ายด้านโลจิสติกส์และการจัดตั้งอาเซียน Single Window ด้วยการด้านการค้าการลงทุนอาเซียนและญี่ปุ่นมีความสัมพันธ์อันดีในด้านการค้าการลงทุนมาเป็นเวลานานอีกทั้งการจัดตั้งความตกลงการค้าเสรีอาเซียนญี่ปุ่นหรือ AJCEP และแผนยุทธศาสตร์ร่วมมือเศรษฐกิจ 10 ปีระหว่างอาเซียนญี่ปุ่นซึ่งจะมีส่วนอย่างยิ่งในการรับมือความท้าทายด้านการค้าการลงทุนรวมถึงการสร้างโอกาสในการลงทุนใหม่ๆให้แก่ธุรกิจขนาดกลางและขนาดเล็กด้วย และเพื่อเป็นการเฉลิมฉลองความสัมพันธ์อาเซียนญี่ปุ่นครบรอบ 40 ปีไทยจึงมีความยินดีอย่างยิ่งที่ญี่ปุ่นรับเป็นเจ้าภาพการจัดการประชุมอาเซียนญี่ปุ่นหรือว่าอาเซียน Japan Commemorative ในปีหน้าครับ
ส่วนทางด้านกระทรวงอุตสาหกรรมนะคะก็ได้เปิดเผยถึงผลการเดินทางไปชักจูงการลงทุนที่สหราชอาณาจักรค่ะโดยนักธุรกิจสนใจเข้าร่วมงานส่งเสริมกิจกรรมนะคะในเรื่องของการชักจูงแล้วก็สร้างเครือข่ายการลงทุนในไทยและก็สหราชอาณาจักรกว่า 200 คนค่ะ นายประเสริฐบุญชัยสุขรัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรมได้เปิดเผยถึงผลการเดินทางไปชักจูงการลงทุนที่สหราชอาณาจักรเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาร่วมกับคณะผู้บริหารระดับสูงของกระทรวงอุตสาหกรรมว่าการไปชักจูงการลงทุนครั้งนี้ประสบความสำเร็จเกินคาดหมายเพราะนอกจากจะได้รับความสนใจจากนักธุรกิจชั้นนำของสหราชอาณาจักรจำนวนมากกว่า 200 รายที่เข้ารับฟังปาฐกถาพิเศษของนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรนายกรัฐมนตรีในงานขยายโอกาสด้านการลงทุนไทยสหราชอาณาจักรแล้วยังมีนักลงทุนรายสำคัญ 3 รายจากกลุ่มยานยนต์อุปกรณ์ไฟฟ้าและกลุ่มอุตสาหกรรมสีเขียวที่ได้พบปะหารือถึงโอกาสและลู่ทางในการเข้ามาลงทุนในประเทศไทยกับกระทรวงอุตสาหกรรมและ BOI ซึ่งคาดว่าหากทุกรายสามารถเข้ามาลงทุนจะมีเงินเข้ามาร่วมลงทุนไม่น้อยกว่า 5,000 ล้านบาทค่ะ สำหรับการลงทุนจากสหราชอาณาจักรในประเทศไทยนะคะตั้งแต่ปี 2549 ถึง 2554 มีโครงการยื่นขอรับส่งเสริมทั้งสิ้น 150 โครงการ รวมมูลค่าเงินลงทุนกว่า 29,600 ล้านบาท ส่วนในปี 2555 ตั้งแต่เดือนมกราคมถึงเดือนตุลาคม มีบริษัทจากสหราชอาณาจักรยื่นขอรับส่งเสริมจำนวน 20 โครงการ มูลค่าเงินลงทุนรวม 1,600 ล้านบาทค่ะ
ครับช่วงต่อไปเป็นช่วงของเกษตรพยากรณ์ครับวันนี้หย่อมความกดอากาศต่ำปกคลุมบริเวณอ่าวไทยตอนบนและตอนใต้และภาคใต้ตอนบนนะครับจะเคลื่อนลงสู่ทะเลอันดามันสภาพอากาศแบบนี้จะมีผลต่อเกษตรกรอย่างไรไปติดตามได้ในเกษตรพยากรณ์วันนี้ครับ
สภาพอากาศในช่วงสัปดาห์นี้หย่อมความกดอากาศต่ำปกคลุมบริเวณอ่าวไทยตอนบนและภาคใต้ตอนบนจะเคลื่อนลงสู่ทะเลอันดามัน ลักษณะเช่นนี้ทำให้ภาคตะวันออก ภาคกลางตอนล่าง และภาคใต้มีฝนเพิ่มมากขึ้น โดยมีฝนตกหนักบางแห่งบริเวณภาคตะวันออกและภาคใต้ตอนบน สำหรับบริเวณความกดอากาศสูงจากประเทศจีน ยังคงแผ่ลงมาปกคลุมประเทศไทยตอนบนและทะเลจีนใต้ทำให้ภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนมีอากาศเย็นกับมีหมอกบางในตอนเช้า ส่วนในช่วงวันที่ 20 ถึง 24 พฤศจิกายน บริเวณความกดอากาศสูงที่ปกคลุมประเทศไทยตอนบนและทะเลจีนใต้ จะมีกำลังอ่อนลง ทำให้ภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือและภาคกลางยังคงมีอากาศเย็นในตอนเช้ากับมีหมอกเพิ่มมากขึ้น ส่วนอ่าวไทยและภาคใต้จะมีฝนกระจายและมีฝนตกหนักบางแห่ง เนื่องจากมีคลื่นกระแสลมตะวันออกจากทะเลจีนใต้ตอนล่าง เคลื่อนเข้ามาปกคลุมได้อีกในช่วงนี้ สำหรับเกษตรกรภาคเหนือเกษตรกรที่ปลูกพืชในระยะนี้ควรเลือกปลูกพืชที่อายุการเก็บเกี่ยวสั้นและใช้น้ำน้อยเพื่อลดความเสี่ยงต่อการขาดแคลนน้ำของพืชในระยะเจริญเติบโต ส่วนผู้ที่เลี้ยงสัตว์น้ำควรดูแลปริมาณน้ำและจำนวนสัตว์เลี้ยงให้มีความเหมาะสมหากขาดความสมดุลจะทำให้สัตว์น้ำอ่อนแอและเป็นโรคได้ง่าย ภาคตะวันออกเฉียงเหนือเกษตรกรควรหลีกเลี่ยงการตากผลผลิตทางการเกษตรไว้กลางแจ้งเพราะอาจเปียกชื้นเสียหายได้ ส่วนฝนที่ตกในช่วงนี้มีปริมาณไม่มากเกษตรกรควรคลุมบริเวณแปลงปลูกพืชด้วยวัสดุเหลือใช้ทางการเกษตรเพื่อช่วยรักษาความชื้นภายในดิน ภาคกลางเกษตรกรควรใช้น้ำที่กักเก็บไว้อย่างประหยัดโดยให้น้ำพืชครั้งละน้อยๆแต่บ่อยครั้ง ในตอนเย็นหรือค่ำเพื่อลดการระเหยของน้ำ สำหรับพื้นที่การเกษตรที่อยู่นอกเขตชลประทานเกษตรกรควรเลือกปลูกพืชที่อายุการเก็บเกี่ยวสั้นและใช้น้ำน้อย เนื่องจากระยะต่อไปปริมาณฝนจะมีน้อย ส่วนผู้ที่เลี้ยงสัตว์น้ำควรดูแลปริมาณน้ำให้เหมาะสมกับจำนวนสัตว์น้ำหากขาดความสมดุลจะทำให้สัตว์น้ำอ่อนแอและเป็นโรคได้ง่าย ภาคใต้เกษตรกรที่ปลูกพืชสวนควรดูแลสวนให้โปร่งอากาศถ่ายเทได้สะดวกเพื่อลดความชื้นภายในสวนป้องกันโรคพืชที่เกิดจากเชื้อราเนื่องจากระยะต่อไปจะเป็นฤดูฝนของภาคใต้ฝั่งตะวันออกเกษตรกรควรเตรียมพื้นที่อพยพสัตว์เลี้ยงไปไว้ในที่สูงน้ำท่วมไม่ถึงรวมทั้งจัดเตรียมอาหารและน้ำกินสำหรับสัตว์ไว้ให้พร้อม เป็นห่วงทุกปัญหาของเกษตรกรไทยกับเกษตรพยากรณ์
ก็ต้องเตรียมตัวกันนะคะดีที่สมัยนี้มีการพยากรณ์อากาศแล้วก็สามารถรู้ล่วงหน้าได้ว่าพื้นที่ไหนจะเกิดฝนหรือว่าหมอกลงหรือว่าจะเกิดความแห้งแล้งขึ้นนะคะติดตามเกษตรพยากรณ์ของเราได้ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ค่ะวันนี้หมดเวลาของรายการที่นี่
ใช่ครับ อืม ครับ
K-Station แล้วนะคะขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีอย่าง MTI และคูโบต้านะคะวันนี้เราสองคนลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ